คู่ที่3เพื่อความรวดเร็วนะครับผมคู่ที่3นะครับพี่แจ๋ว25กับพี่หมอตู่สมมาตร19ครับผมอยู่ไหมครับเชิญครับ
ลมแผ่วโบยโชยพัดวี
ว้าว
จามจุลี ใบไว้เอ็น เช่น ลมรัก โชยหรือไทย โอ้ลมเอ๋ย จงน้อมนำโอบอุ้มคำรักฉันไป วอนฝากไว้ ให้เธอ
แววยินเสียงใคร
ว้า
ฝากลมละเมอจิตใจฉันเหมือน
ว
ถ้อยคำเพ้อ นั้นจริง หรือลม
อย่าแคลงใจ ฉันรักมัน
วันนานวัน
ตราบสิ้นลม ไม่นาย
วันลมรักลวง
ไม่ลวงสาบาน
แน่ใจหรือนั่น
ผูกพันรักยิ่ง
ไฟ
ใจ อิง รักเขา เคลียร์คลอ อีกไม่นาน คงสมจิน
ภายทวินความหวังรอ
คอยร่วมหอ
กันเอ่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
FC เยอะมากนะคะ
ถูกใจ
โทษนะคะ
FC ล้นหลาม
ขอโทษนะคะ มัวแต่พะวงรับดอกไม้เลยลืมเนื้อเลย
FC ล้นหลามค่ะล้นหลาม commentator ท่านอาจารย์เผ่านะคะท่านอาจารย์เผ่าค่ะ
ก็ เป็นคู่ที่ผิดฝาผิดฝั่งนะครับ คือผู้ชายเนี่ยก็ร้องแบบเกรงๆเพราะคู่จริงอยู่ด้วยไม่กล้าใส่อารมณ์เต็มที่ ส่วนผู้หญิงก็รู้ว่าเขามีคนอื่นก็ไม่กล้าใส่อารมณ์เต็มที่เพราะเกรงใจรุ่นพี่หอหญิง
โอ้ โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบสนุกสนุกนะครับเพราะๆไปเรื่องอารมณ์ไม่ได้ทั้งคู่เลย
ผิดฝาผิดตัวไงคะ
ผิดฝาผิดตัวตรงไปตรงมาเดี๋ยวแต่ว่าตัวจริงเนี่ยนะคะคือแบบเป็นแฟนคลับนะคะมามอบดอกไม้นะคะขอบพระคุณพี่หมอตู่พี่แจ๋วนะคะ
โอเค